สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ครับผลคู่ที่ 1 ฝ่ายแดงอเล็กยอดยุทธมวยไทยเจอกับทางฝ่ายน้ำเงิน M16 สจแมนชลบุรีครับหรือว่าเจ้า M16 บ้านแรมบ้านเองเรทเปิดนี่อเล็กต่อแพงประมาณ 3-1 ผ่าน 3 ยกแรกราคายังอยู่อเล็กนะครับอเล็กต่อ 3-1 นี่แหละประมาณนี้รูปเกมนะครับอเล็กแกเหมือนจะแก้เกมมาเกมนี้พยายามเดินเบียดเดินบุกเดินบู๊เดินสู้เข่านะครับส่วน M16 นะครับก็ถอยแล้วก็เสียบเข่าสู้โต้ตลอดครับยก 4 ขึ้นมานะครับมีฉีดยาน้ำเงิน 50,000 บาทรูปเกมยกนี้อเล็กก็เดินจับคอตีเข่าเหมือนเดิมแต่ว่ามีศาสตร์แข้งขวายาวๆนำไปก่อนนะครับแล้วก็จับคอโยนเข่าเนาะส่วน M16 นี่ก็ยังเล่นเกมรับอยู่นะครับถอยดักเสียบนะจริงๆลูกอาวุธเข่าใน M16 ก็ผมว่าสู้ได้นะเพียงแค่ว่ามวยวันนี้ก็อาจจะมาเป็นมวยตั้งรับมากไปหน่อยนะครับหมด 4 ยกเนี่ยราคาแพงนะครับอเล็กต่อไป 51 ครับยก 5 ขึ้นมาก็น่าจะเข้าทางอเล็กแล้วครับยก 5 นี่อเล็กไม่เดินแล้วนะครับแต่ว่าแกไม่ถอยด้วยนะครับยืนปักหลักรอเลยนะครับ M16 เองก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับวันนี้ต้องบอกตามตรงว่าวางเกมมาผิดวางเกมมาพลาดครบ 5 ยกนะครับอเล็กชนะคะแนนไปแบบขาดลอยท้ายๆเลยครับสำหรับมวยคู่นี้จบเกมคู่ที่ 1 อเล็กยอดยุทธมวยไทยฝ่ายแดงชนะคะแนน M16 สจแมนชลบุรีครับฝ่ายแดงเพชรทองขวัญกอซอยตันเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินกอไก่มรัตนบัณฑิตนะครับหรือว่าเจ้าแนวหน้าปอประสิทธิ์เรทเปิดนะครับเพชรทองขวัญต่อ 2-1 มวยคู่นี้รูปเกม 1 2 3 เพชรทองขวัญนี่เหมือนจะกินเข้าไปแล้วครับดูอาการมวยดูความแข็งแกร่งแข็งแรงเบียดตีวงในนี่เหมือนกับโอ้โหก็ต่อแพงไปถึงประมาณสัก 5-6-1 เลยนะครับแต่ว่ายก 4 ขึ้นมามีฉีดยาน้ำเงิน 100,000 บาทครับต้นยก 4 เนี่ยราคาแพงๆประมาณสัก 11 ไหลไป 15-1 นะแดงต่อนะแพงสุดน่าจะอยู่ 21 ครับแต่ว่ายังไงได้ครับกอไก่มรัตนบัณฑิตนะครับยกนี้แกฉายเลยครับมีแข้งนำมีเข่านะครับแล้วก็เพชรทองขวัญอยู่ดีก็ดูแบบป้อแป้ไปเลยนะครับดูไม่มีแรงนะครับเบียดวงในสู้ตีเข่านี่เบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดไปเป็นทางกอไก่นะครับที่แข็งกว่าแล้วครับพลิกมาต่อแพงเลยครับหมด 4 ยกพลิกมาต่อ 21 จากเป็นรอง 21 ครับแล้วก็ขึ้นยก 5 ก็ไม่มีปัญหาครับเป็นทางฝ่ายน้ำเงินกอไก่มรัตนบัณฑิตนะครับชนะคะแนนเพชรทองขวัญกอซอยตันแบบขาดลอยท้ายๆแบบโอ้โหผลมวยคู่ที่3ครับฝ่ายแดงชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินโนริสันภูเก็ตไฟขับครับเรทก่อนชกชาญยุทธต่อ 3-2 นะครับแต่ว่าปล่อยตัวมาในเวทีก็มีร้องเสมอเงินครับรูปเกมจุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ยก 3 ครับโนริสันนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับมีต่อยล่างสลับบนนะครับแล้วก็มีเตะนำด้วยผ่าน 3 ยกในโนริสันต่อ 3-2 5-3 รองครับแต่ว่ายก 4 เหมือนชายุทธแก้เกมนะครับเน้นวงในเดินเตะจับคอไล่แขนเสียบเขาโนริสันเนี่ยดูเป็นทรงถอยแถดๆไปเลยนะครับชาญยุทธขึ้นมาต่อแพงเลยครับจังหวะนั้นแพงถึง 21 หมด 4 ยกก็ไหลลงมาหน่อยครับเหลือแดง 15-1 หลังจากนั้นยก 5 ก็อาจจะมีเสียวบ้างนะครับโนริสันพยายามเดินต่อยหมัดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับครบ 5 ยกชาญยุทธต่อแพงแล้วก็ชาญยุทธชนะคะแนนไปแบบขาดลอยในช่วงท้ายๆครับก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะครับแล้วก็ผลคู่ที่4ครับแสนชัยยอดยุทธมวยไทยแพ้คะแนนยอดกันช้างนครศรีครับมวยคู่นี้ก็ถือว่าต่อยกันสนุกเลยนะครับแสนชัยโดนนับยก3นะครับยก4ยก5พยายามไล่แล้วแต่ไม่ทันนะครับก็เป็นทางยอดกันช้างนครศรี ชนะคะแนนไปนะครับมวยคู่นี้มีโอกาสเจอกันอีกโอ้โหถ้าใครไม่ดูนี่ลองหาดูเทปเลยครับต่อยกันโอเคนะแสนชัยพยายามเดินบุกเดินบู๊ให้นะครับส่วนยอดกันเองก็ดักก็โตก็ครบ 5 ยกชนะไปครับและนี่คือการสรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับ